เนื้อน้อยทำ Motiva แล้วทำใต้กล้ามเนื้อแล้ว มันก็ยังดูไม่ธรรมชาติได้ ถ้าเนื้อเรายังไม่พอ มันก็ยังดูไม่ธรรมชาติหรอก มันก็ยังดูขอบเป็นบล็อกเป็นขอบได้หมอก็เลยเลือกว่าทำไฮบริด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะเป็นคนที่มีสะโพกช่วงล่างใหญ่ไม่ balance กันนะคะเป็นคนมีสะโพกแล้วแต่ว่าเป็นคนไม่มีนมขาดอยู่อย่างเดียวเวลา
ไม่มีอ่า
ก็
ถ่ายรูปอยากให้มันสวยขึ้นมันธรรมชาติมากคือเปิดรูปให้ดูเวลาที่ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอก
อ่า
มันดูไม่ออกเลยว่าทำมาอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะมันก็จะมีความแบบ
อื ม
ความธรรมชาติไม่ได้เป็นบล็อก
เคลื่อนไหวได้ธรรมชาติสมกับความเป็น
ใช่
Motiva Ergonomic มันก็จะเข้ากับร่างกายได้มากที่สุดซิลิโคนที่นิ่มที่สุดตอนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ เคลื่อนไหวได้ตามที่เรา movement นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับเรียวรีวิวที่ Dream Clinic กันแล้วนะคะวันนี้เราเชิญคนไข้ที่เสริมหน้าอกแบบไฮบริดกับคุณหมอทรงยศไปนะมาให้สัมภาษณ์กันแล้วนะคะแล้ว feedback ผลลัพธ์ของการทำหน้าอกแบบไฮบริดเนี่ยมันจะเหมือนจริงดูเป็นธรรมชาติทั้งสัมผัสทั้งทรงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ทำงานที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้ทำหน้าอกมาได้4
อืม
เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนกว่าแล้วนะ
เป็นโมทิว่าค่ะ
อืม
Motiva Ergonomic นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
375
ใช
cc นะกับ 355
่ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สำคัญก็คือฉีดไขมันด้วยทำเป็นไฮบริดนะครับ
อืม
เพราะว่าต้องการหน้าอกที่ธรรมชาต
ธรรมชิาติ
เหมือนจริงที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงล่ะครับตอนที่จะอยากมาเสริมหน้าอกนี่เราศึกษาหาข้อมูลอะไรมานานแค่ไหนยังไงบ้างครับคุณเมย์
ศึกษามานานมากค่ะอยากทำหน้าอกมาหลายปีแล้วอะค่ะแล้วก็
อืม
ดูรีวิวมาเรื่อยๆค่ะแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกตกลงปลงใจกับที่ไหนอะค่ะจนกระทั่งเมื่อ2-3
อืม
ปีที่ผ่านมาไปเจอรีวิว เห็นว่าในคลิปคุณหมอให้คำแนะนำที่ดีมากๆอะค่ะเข้ามาดูในเพจก็คือรีวิวเยอะมาก
อืม
ก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจมีความเชื่อใจในคุณหมอด้วย
อ๋อ
แล้วเราคิดว่าที่ดรีมคลินิกทำหน้าอกแล้วทรงมันเป็นยังไงที่ดูแล้วแตกต่างแล้วก็มีประทับใจอ่ะ
ที่ชอบ ค่ะที่ชอบที่สุดคือคุณหมอเน้นทรงเป็นธรรมชาติค่ะไม่ใหญ่มากไม่ดูเป็นบล็อก
ความเป็นธรรมชาติพอดีเหมือนพอดีตัว
พอดีตัวอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเลย
แล้ว ไม่ใช่เน้นแต่ว่าใหญ่ๆ
อืม
ใช
ให้ดูแบบ
่
ชัดๆเป็นก้อนๆไม่
ไม่เราไม่อยากได้แบบนั้นใช่ค่ะ
แต่ว่าธรรมชาติเหมือนจริงแล้วก็เน้นเรื่องของขอบ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเป็นบล็อกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
บางคนทำเล็กแต่ก็เป็นบล็อกนะ
ค่ะเห็นรีวิวของคุณหมออย่างเงี้ยค่ะเคยเสริมที่เป็นสาวไซส์ใหญ่หรือคนตัวผอมๆมากๆอย่างเงี้ยค่ะหลังทำก่อนทำกับหลังทำก็คือมีความเป็นธรรมชาติ
ครับ อื
มากๆเนี่ยค่ะก็เลยทำให้มีความมั่นใจ
ม อ่า
อืม
ไม่ได้ดูรีวิวแต่ว่าคนมีเนื้อเพราะว่าคนมีเนื้อคนอวบหน่อยเนี่ยทำนมแล้วมันจะสวยอยู่แล้วถ้ามีเนื้อเดิมเยอะทำนมยังไงก็ไม่เห็นขอบไม่เห็นบล็อกแน่ๆ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคนผอมเนี่ยเริ่มมีปัญหาและคนผอมเนื้อ่น้อยเนี่ยเนื้อน้อยไม่ใช่นมไม่มีเลยแต่ว่าแบบเป็นคนผอมอ่ะมองเห็นซี่โครงถ้าเห็นรอนร่องซี่โครงมาเริ่มต้องคิดหนักแล้วว่าอันเนี้ยเราจะเสริมหน้าอกไฮบริดดีหรือเปล่าเพราะว่าขนาดซี่โครงยังเห็นเป็นขอบเป็นร่องเป็นรอนขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะเป็นร่องเป็นบล็อกจากซิลิโคนเนี่ยสูงมากคุณเมย์ก็มีเหมือนกันนะเห็นเป็นซี่โครงอยู่บ้าง
ใช ค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นซี่
ไม่มีเนื้อเลยตอนแรกใส่บราจะเป็นคัพ A
ใช่ใช่ค่ะขับเอขับเอหลวมด้วย
คัพ A เลย อืม
อืม
ครับก็อยากจะได้มาเป็นคัพ C
ใช
ใช่ไหมครับโดยที่ไม่ต้อง
่ค่ะ
ล้นใหญ่จนเกินตัว
ใช่ อยากได้ B ถึง
ถ้า
C แบบพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืมครับซึ่งตอนแรกก็ยังไม่ได้ดูมาว่าจะต้องไซส์เท่านั้นเท่านี้
ม
ยังค่ะเพราะว่าเคยดูคลิปของคุณหมอมาเยอะอย่างที่บอกค่ะว่าพอดูคลิปน้องเปเปอร์แล้วเป็นคุณหมอทรงยศทำเราก็จะเริ่มอ่ะ
ครับ อ่า
search ละว่าอ่ะคุณหมอเคยลงคลิปอะไรไว้บ้างหรือเคยไลฟ์บอกว่าขนาดซีซีอย่างเงี้ยค่ะมันไม่สามารถที่จะกำหนดได้ตั้งแต่แรกอะเนาะต้องให้คุณหมอมาเช็คก่อนอย่างเช่นอย่างเมย์อยากได้
อืม
cup C อย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมาวัดตรงฐานหน้าอกวัดอะไรเพิ่มเติมอีกหลายอย่าง
อืม แต่ว่ากระดูกวัดฐานวัดเนื้อว่าทำได้หรือเปล่า
ใช่ ใช
ทำใหญ่ได้มากไหมปลอดภัยไหมที่สำคัญเนาะเพราะบางทีใหญ่แต่ว่าไม่ปลอดภัยหรือว่าใหญ่แต่ว่ามันเป็นบล็อกเนี่ยมันก็ไม่สวยอะเนาะหรือว่าถ้าต้องการใหญ่จริงๆแต่ว่าจะเป็นบล็อกก็มันจะต้องมีปัญหานิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็คุยกันได้นะ
่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ก็เลยให้คุณหมอช่วยแนะนำดีกว่า
ช่วยมาวัดกันดีกว่าก็วันปรึกษานี่แหละสำคัญเพราะว่าที่ดรีมคลินิกเน้นการลองใช่ไหมครับแล้วคุณเมย์ก็ได้มาวันปรึกษาก็มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่วงหน้ามาก่อนทำเนี่ยแหละแล้ว
ใช่ค่ะ
มาลองมีบรา
ลองเรียบร้อยใช่ค่ะแล้วก็มีการใส่เทียบให้ด
ลอ งใส่
ู
ลองดูว่าไซส์ต่างๆเป็นยังไงใช่ไหมครับมีทั้ง 350 400ก็มี
ใช่ค่ะ ใช่มี400ด้วย
อ่า 200 กว่าก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่ก็ ค่ะ
ดูท่าทางว่าจะชอบ355 375เนี่ยแหละนะ
355 ใช่ ค่ะ
คือถ้า400เราคิดว่ามันใหญ่ไปเพราะลองไปแล้วดูแล้วอาจจะไม่ใช่สไตล์เรา
มันอาจจะใหญ่ไปแล้ว ค่
ค่ะ
เพราะว่าสไตล์ปกติก็คือเหมือน
ะ
ไปทะเลบ่อย
ไปทะเล
แล้วก็ใส่บิกินี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็คือเหมือนเมย์จะเป็นสาย activity อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไปทะเลไปปีนเขาไปเต้นเราก็เลยไม่อยากให้มันดูใหญ่มากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่เทอะทะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ค่ะคือเหมือนว่าบอกว่าเดิมสรีระรูปร่างเราเป็นยังไงนะคะ
ของเราอะค่ะจะเป็นคนที่มีสะโพกข้างล่างอะค่ะจะเป็นคนช่วงล่างใหญ่แต่ว่าข้างบนคือไม่มีเลยมันไม่
อ๋อ
balance กันนะคะมันจะเหมือนเขาเรียกอะไรอะ
อ่า
<laughs> อย่างเงี้ย
ตรงๆแล้วก็อ่
อ่ คือเป็นคน curve แบบมีสะโพกก้นสวยงาม
ใช่ เป็นคนมีสะโพกแล้วแต่ว่าเป็นคนไม่มีนมขาดอยู่อย่างเดียวเวลา
เออ ไม่มีอ่า
ก็
ถ่ายรูปอยากให้มันสวยขึ้นอย่างเงี้
อ่า
คุณแม่ก็บอกว่านี่ก็แบบศัลยกรรมนี่ก็ครั้งแรกใน
ยค่ะ
ใช
ชีวิตหน้าก็ไม่ได้ทำอะไร
่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เพราะว่าก็คิดว่า perfect แล้วแต่หุ่นเราก็เหลืออีกนิดเดียว
เหลืออีกนิดนึง
อีกนิดเดียวเพราะว่าเราก็ใส่ชุดอย่างนี้ไปเป็นเที่ยวทะเลอะไรประจำเนาะวันหยุดแต่ไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานเพราะว่างาน
ใช่ค่ะใช่ ไม่เกี่ยวเลย
เราก็ใส่ชุดฟอร์มอยู่แล้วเป็น marketing อะไรเงี้ยก็ทำใส่ชุดฟอร์มแต่ว่าก็เป็นวันหยุดเนาะต้องใส่ไปเที่ยวทะเลไปอะไรอย่างงี้ใส่บิกินี่ก็ไม่
ใช่ค่ะใช่ ใช่เราก็อยากไปเที่ยวใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปชอบถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็อย่างนี้หลังทำก็ใส่ชุดได้สวย
มั่นใจขึ้น
สมใจ อันนี้ก็คือที่หมอดูแล้ววัดเนื้อน้อยครับวัดเนื้อด้านบนเนาะไม่ใช่เนื้อนมอย่างเดียวนะเนื้อนมเนี่ยอย่างเดียวก็มีอยู่สัก70
เอออืม ค่ะ
ซีซีคือน้อยนะอันนี้น้อย
อืม อืม
ก็ครับเอจริงๆอะนะ
ค่ะ
ส่วนเนื้อด้านบนนะวัดเขาเรียกว่าพินช์การวัดแบบนมวัดเนื้อหน้าอกเนี่ยก็ได้ประมาณสัก 1.5 เซนคือความหนาของเนื้อเนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเป็นขอบง่าย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หมอก็ดูเรื่องของกระดูกทรวงอกกระดูกหน้าอกเนี่ยบางคนกระดูกนูนอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นอกไก่ ร่องเนี่ยจะห่างนะครับเวลาใส่ใต้กล้ามเนื้อหรือใส่ใหญ่มากๆเนี่ยจะกลายเป็นแบบนมห่างแล้วก็จะเป็นบล็อกง่ายนะครับแต่ของคุณแม่ใช้วิธีใต้กล้ามเนื้ออยู่แต่ว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
อืม
muscle flap ยืดกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้มันดูธรรมชาติขึ้นบวกกับเติมไขมันนะครับทั่วๆไปบอกว่าเนื้อน้อยเราใส่ใต้กล้ามเนื้อจะดูธรรมชาติสุดทำ Motiva แล้วทำใต้กล้ามเนื้อแล้ว มันก็ยังดูไม่ธรรมชาติได้ มันก็ยังดูเป็นบล็อกได้
ใช่
ส่วนหนึ่งก็ขึ้นกับเทคนิคการใส่ไซส์ที่มันอาจจะใหญ่เกินตัวมันไม่พอดี หรือมันขึ้นกับว่าเราไม่ได้ฉีดไขมัน ถ้าไขมันน้อยไป ถึงแม้จะทำใต้กล้ามเนื้อแล้ว dual plane แล้วยืดกล้ามเนื้อแล้ว muscle flap แล้ว แล้วก็วัดไซส์ให้มันพอดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเนื้อเรายังไม่พอ
อืม
ก็มันก็ยังดูไม่ธรรมชาติหรอก มันก็ยังดูขอบเป็นบล็อกเป็นขอบได้หมอก็เลยเลือกว่าทำไฮบริด
ค่ะ ค่ะ
นะครับไฮบริดก็คือไขมันตัวเองเนี่ยแหละนะที่ดูดมาจากต้นขามาทำ
ค่ะ
process ให้ไขมันมันดี แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปเนาะก็
อืม
ยืนยันว่าไขมันนะติดไม่หายแน่ๆใช่ไหมคุณเมย์ก็นี่ผ่านมา
ค่ะ
3-4 เดือน
ใช
ไขมัน่ก็ยังอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าคนฉีดเยอะเกินไปหมอบางคนถ้าฉีดไขมันเยอะๆไงบอกคนออกสัก
อยู่ดีค่ะ
200-300 ซีซีปรากฏหายหมดไม่เหลืออะไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการฉีดต้องมีเทคนิคในการฉีดในการเก็บในการปั่นอะไรให้ดีเนาะถ้าเทคนิคดีเนี่ยไขมันก็ติดอยู่
อ่า
แล้วก็ยังดูธรรมชาติ แล้วก็ไม่เป็นคลื่นเป็นก้อนๆ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่หมอเรียนมาจากเกาหลีแหละหลังจากเรียนแบบจบเฉพาะทางเนาะศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยก็ไปเรียนต่อที่เกาหลีเขาก็จะมีการดูดไขมันมาแบบซ่อนแผล
อื ม ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
คนที่ผอมเนื้อน้อยเนี่ยถ้าดูดไขมันแบบธรรมดาบางครั้งขามันจะเป็นขรุขระขาแหว่งเพราะไขมันเราน้อยอยู่แล้ว ดูดมาบางทีเป็นคลื่นค่ะ แถมมองเห็นแผลอีกต่างหากแต่ว่าเทคนิคเนี่ยซ่อนแผลครับก็เลยแผลไม่มีแล้วก็เทคนิคการที่เราจัดการไขมันดีๆเนี่ยไขมันมันจะติดดี โดยที่ไม่เป็นคลื่นแล้วก็ไขมันไม่หายไม่ตาย
ค่ะ
เนาะเพราะว่าการจะดูรีวิวเนี่ยก็ ดูรีวิวดูก่อนหลังแล้วก็ดูให้ดีๆด้วยว่ามันเป็นขอบเป็นบล็อกหรือเปล่า
ใช
ถ้าจะดูชัดจริงๆเนี่ยก็ดูเป็นวิดีโออ่ะเพราะว่ารูปอย่างเงี้ยก็
่
retouch ได้นะเดี๋ยวนี้ Photoshop ดี <laughs> โปรแกรมดีของ Dreamclinic เราไม่ได้ retouch อะไรทั้งนั้นเลยนะก็อย่างวิดีโอนี้ก็
อืม
retouch ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะดูเรื่องวิดีโอเรื่องความสวยพอดีตัวเป็นธรรมชาติเนี่ยก็ดูแบบอย่างเงี้ยวิดีโอนะครับดูเป็นวิดีโอดูว่าเป็นยังไงนะการกดสัมผัสเป็นยังไงดูทรงของเขาแล้วก็การ
อืม ใช่ ค่ะ
ที่ดูวิดีโอก็คือต้องไม่เป็นแบบบาร์ที่ดันทรงด้วยอ่ะเพราะว่าบางทีแบบ
เออ
เขาชอบใส่บาร์ดันทำมาห่างนะ
อืม
แต่บาร์เนี่ยดันเข้าจนเหมือนนมชิด แต่ถ้าถอดปุ๊บห่างเลยอย่างเงี้ยก็ต้องมันก็เป็น ต้องสิ่งที่ต้องแบบระวังจะได้ไม่โดนหลอกเอานะครับถ้าดูรีวิวก็แบบบาร์อย่างเงี้ยบาร์ที่มันแค่ปิดหัวนม
ใช่ ค่ะ
ไม่เป็นบาร์ดันนะครับซึ่งก็จะพบว่าการวัดให้ได้พอดีเนี่ย375ข้างหนึ่ง355ข้างหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ร่องเนี่ยมันพอดีด้วยว่า ร่องอกที่สวยเนี่ยจะต้องประมาณ 1-2 เซนนะครับ
ค่ะเนาะ
การให้ร่องชิดเนี่ยก็1ก็คือเติมไขมัน2ก็คือการวัดซิลิโคนให้ดี3ก็คือการวางซิลิโคนให้ดีจะเหนือกล้ามเนื้อหรือใต้กล้ามเนื้อก็สามารถทำให้ร่องสวยได้
อืม
คือหมอก็ไม่ได้ดูแค่ว่ามันต้องได้แค่ซิลิโคนไปวางแต่ว่า ตำแหน่งของซิลิโคนมันต้องอยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมครับเนินเนี่ยต้องสวยละมุนแบบไม่มีขอบ
เออ
เพราะร่องก็ต้องชิดแบบกำลังดีเพราะฉะนั้น ก็การทำหน้าอกคงไม่ใช่ดูแค่ว่ามีได้กี่ซีซีแต่ว่ามันธรรมชาติหรือเปล่า
ใช่ เป็นธรรมชาติ
ใช
ทั้งทรงทั้งขอบทั้งตำแหน่งของหัวนมอะไรอย่างนี้
่
ค่ะ
ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความนิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณเมย์ก็บอกว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติเพื่อนเพื่อนที่รู้ว่าเราไปทำมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนที่ทำงานเขาก็จะแบบ
แน่นอน
มันธรรมชาติมากคือเปิดรูปให้ดูเวลาที่ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอก
เออ
มันดูไม่ออกเลยว่าทำมาอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะมันก็จะ
อื ม
อืม
มีความแบบ ความธรรมชาติไม่ได้เป็นบล็อก
ใช่เห็นแบบเราก็ไปเต้นเขาทำกลับไปทำ
อะไร ใช
activity ก็รู้สึกว่าเหมือนทำได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะใช
เห็นมี่แบบคลิปแบบไปเรียนไปเต้นอะไรอย่างงี้มาด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ
อ๋อครับ
อย่างงี้ก็ดูแบบ
ใน
คือ
เคลื่อนไหวได้ธรรมชาติสมกับความเป็น
ใช่
Motiva Ergonomic ก็
ใช
เออ
คือการเคลื่อนไหวสรีระตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเข้ากับร่างกายได้มากที่สุดซิลิโคนที่นิ่มที่สุดตอนนี้นะครับ
่ ใช่ ใช่ค่ะ มันก็คือนิ่มธรรมชาติเคลื่อนไหวได้ตามที่เรา
เออ
movement นะคะใช
อื
อ่
่
ม
า
แล้วถามนิดนึงว่าไอพอตอนที่เราเข้ามาวัดมาปรึกษามาคุยอย่างเงี้ยเราเห็นถึงความละเอียดของการทำผ่าตัดเสริมหน้าอกมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ เห็นถึงความละเอียดมากอะค่ะเพราะว่าคุณหมอเขาจะมีถามตั้งแต่แรกว่าอยากได้ไซส์ประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะมีการเอารูปภาพให้คุณหมอดูว่าอยากได้ประมาณไซส์ของคนนี้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ C แล้วคุณหมอก็มาวัดของเรามันจะมีการไม่รู้คุณหมอวัดอะไรนะแต่ก็คือวัดละเอียดมากขีดเขียนครบหมดเลยซึ่ง ก็คือเราไปอ่านรีวิวมาบางที่อ่ะเขาไม่ได้วัดละเอียดขนาดนี้
ที่เขาวัดแค่ความกว้างไง
อืม
ใช
วัดความกว้างหน้าอกแต่ว่าจริงๆมันไม่พอเนาะจริงๆมันต้องวัดถึงเนื้อเดิมที่มี
่ ค่ะ ค่ะ
อืม
วัดถึงเนื้อความหนาของเนื้อในแต่ละจุดด้านบน
ค่ะ
ด้านในความห่างของร่องอกตรงกลางฐานหน้าอกนมเดิมว่าเท่ากันไม่เท่ากันยังไงนะครั่บเพราะ
ค่ะ ใช
อู้จริงๆวัดไป10อย่างเลย
ใช
เพราะฉะนั้น
คือ่วันปรึกษาก็คุยนาน
ถ้าวัดไม่ดีมันก็ทำให้มันเท่ากันยากอะครับ
คุยนะ ใช่
อืม
เนาะ
ค่ะคุณหมอก็จะมีการบอกอย่างเช่นว่าอะไรนะข้างขวากับข้างซ้ายมันจะมีความห่างกันอะไรสูงต่ำไม่เท่ากันจะต้องมีการย
สูงต่ำของหัวนมื
ดอะไร
ความ
พวกเนี้ยค่ะ
เนื้อเดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่ คนทั่ว 99% น่ะเนื้อนมเดิมมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
ทั้งกระดูกหน้าอกทรวงอกก็ไม่เท่ากันด้วยนะความนูนของกระดูก่ซี่โครงเนี่ยไม่ค่อยเท่ากันเพราะฉะนั้นจะปรับยังไงจะแก้ยังไงอันไหนแก้ได้อันไหนแก้ไม่ได้เนี่ยหมอจะบอกนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช ก็เลย ค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเห็นถึงความใส่ใจของคุณหมออะค่ะว่าโอเคของเรามันจะมีตรงจุดนี้นะที่แก้ได้จุดนั้นที่แก้ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง
อืม อืม
เชื่อคุณหมอค่ะ
คือเหมือนรู้ตัวเองล่วงหน้าด้วยเพื่อที่จะแบบรับถึงปัญหาที่หรืออะไรที่มันจะตาม่มาเนาะคืออย่างบางคนอาจจะมีความคาดหวังสูงว่าทำมาโหฉันต้องแบบเป็นสาว
ใช ใช่
perfect หรืออะไรแต่ว่าบางทีก็ลืมไปว่าเออสรีระเดิมเราอาจจะไม่ได้แบบ มีปัญหาแบบมันมีปัญหาอยู่
ใช่
บาง
มันอาจจะ
ใช
คนก็แต่ละคน่ไม่เหมือนกันนะไม่เคย
ทำไม่ได้ perfect
ใช
อืม
เห็นว่าใครจะเหมือนกันสักคนเลยเพราะ
่
ใช
ใช
ว่า
่
่
แต่ละคนก็มีความแตกต่างของหน้าอกของเต้านมของกระดูกของทรวงอกอย่างเงี้
อืม ค่ะ
ใช
ยนะครับ
่
แต่ว่าการทำไฮบริดเนี่ยมันก็คือเป็นเทคนิคที่อัปเดตที่ดีที่สุดในปัจจุบันแล้วที่ช่วยในการแก้ปัญหาของหน้าอกที่มันมีปัญหาทั้งมันซ้ายขวาไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะมีการเติมไขมันเนาะ
อาจจะ ใช่ครับเพราะว่าไขมันคือหน้าอกที่ไม่เท่ากันอย่างหนึ่งคือเราแก้ด้วยไซส์ซิลิโคนที่ต่างกัน
balance อืม
ว่าอันนี้ก็375กับ355แต่ยังเป็น
ค่ะ
full profile เป็น high profile เหมือนกันแต่ว่าถ้าบางคนต่างกันมากหมอก็ต้องใช้ high profile กับ moderate profile ก็คือ full กับ demi คนละรุ่นกันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่เป็น ergonomic เหมือนกันแต่ว่าความนูนต่างกันแต่ถ้ายังไม่ได้ก็คือต้องเติมไขมันเพราะไขมันเนี่ยสามารถแก้ความไม่เท่ากันได้ตั้งแต่ไหปลาร้าลงมาถึงเนินถึงข้างล่างและถึงใต้ขอบพับเลยเพราะว่าการฉีดไขมันที่ดรีมคลินิกก็เป็นแบบ
ค่ะ
full hybrid คือฉีดหมดฉีดมาตั้งแต่ไหปลาร้าลงมาเลยเพราะฉะนั้นมันโดนแก้ความที่ไม่เท่ากันของกระดูกทรวงอกด้านบน
ใช
โดนแก้ทั้งหมดไม่ใ
่
ค่ะ
ช่ฉีดแบบมินิคือบอกว่าเขาฉีดแต่ตรงขอบ
อืม
ตรงขอบเนินแค่นี้ข้างด้านบนกับด้านข้างในอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะแก้ได้ไม่หมดเพราะว่าคนเรากระดูกหน้าอกมันไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันมาทั้งบนถึงล่างเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับหมอก็เลยว่า
ใช่
ไหนๆเราดูดทั้งทีนะทำหน้าอกก็นะทำให้ฟูฉีดไขมันก็ฉีดให้เต็มที่ไปเลยจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่าได้ไขมันมาเท่าไหร่แล้วก็ฉีดให้หมดเอาอัดให้หนักๆคือฟูไม่ได้หมายความว่าใส่จนล้นเนาะแต่คือใส่ให้มันพอดี
ส่วนใหญ่ก็จะได้ข้างละ70ถึง100 ซีซีแล้วแต่ว่าเนื้อเดิมมีเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่จะเก็บมาได้เยอะกว่านั้นแต่ว่าเนื้อเรารับได้เท่าไหร่หมอก็จะดูตามความเหมาะสมและความปลอดภัยด้วยเพราะว่าฉีดเยอะเกินไปไขมันมันจะติดไม่ดีมันก็
อืม ค่ะ อืม
อ
จะสลายไปอืย่างเงี้ยนะ
มค่ะ
ก็อาจจะตายหมด
ครับก็
เพราะว่าการฉีดคือไม่ใช่เป็นการเพิ่มคัพหรือ
ใช่ใช่
up size ให้มันใหญ่ไปกว่าเดิมแต่ว่ามัน
มันจะเพิ่มนิดนึงนะแต่ว่ามันจะเน้นว่าเท่ากันร่องชิดแล้วก็ดูเหมือนเนียนเป็นธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
มากกว่านะครับมันก็นี่แหละจุดแตกต่างจุดเด่นของเสริมหน้าอกไฮบริดนะครับก็
อืม ใช่
ทำให้การเสริมหน้าอกไฮบริดก็เป็น สิ่งที่ดีที่สุดธรรมชาติที่สุดเนี่ยนะครับซึ่งก็เทรนด์ใหม่ของการเสริมหน้าอกในยุค 2020 เนี่ยก็คือเสริมหน้าอกไฮบริดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดังสุดในเกาหลีแล้วก็ทางยุโรปใช้กันมากเลยตอนนี้
อืม ใช่
ครับ
ก็ใครที่อยากจะทำนะคะหน้าอกแบบเทคนิคไฮบริดเนาะก็ให้คุณเมย์ฝากส่งท้ายแล้วกันว่าเราทำมาแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงแล้วก็ มันแบบจริงตามที่คุณหมอเขาพูดไหมหรือตามที่แบบโฆษณามันเกินจริงไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็อยากแนะนำเพื่อนๆที่อยากทำอะนะคะอยากให้เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำมาแล้ว4 เดือนรู้สึกว่ามันทุกอย่างคือมันธรรมชาติหมดเลยไม่เป็นบล็อกค่ะแล้วก็มันสามารถเคลื่อนไหวได้ตาม
อืม
แรงโน้มถ่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอแนะนำดีมากๆเลยค่ะไม่ผิดหวังค่ะที่เลือกมาทำที่นี่ค่ะ
เนาะ ใช่ก็คือคุ้มค่ากับการที่เราได้ทำไฮบริดอาจจะจ่ายแพงกว่านิดนึงนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ระยะยาวเราก็ได้ตามที่เราต้องการจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่อยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมยังไงสามารถไปติดตามเนาะเคสไฮบริดของคุณหมอทรงยศเนี่ยจะทักมาขอรีวิวใน DM ก็ได้นะคะ Inbox เข้ามาก็ได้หรือว่าอยากที่จะเข้าไปดูเองเนาะก็เข้าไปที่ YouTube Channel เนาะคุณหมอก็
ครับ
Dreamclinicth นะคะแบ่งเอาไว้เลยเกี่ยวกับเรื่องของการทำ
เสริมหน้าอกไฮบริดนะครับก็จริงๆถ้านับรวมเคสหมอก็ทำมา 3-4 ปีแล้วนะครับก็
ใช่
300-400 เคสแล้วนะครับมันก็
อืม
ผลดีหมดนะครับดู
ค่ะ
ใช่
เป็นธรรมชาติอย่างคุณเมย์เนี่ยแหละครับ
นะคะ ใช่
ใช่
เนาะ
ฝากเอาไว้เนาะก็ใครอยากดูไฮบริดอยากดูว่าที่ไหนทำแล้วติดจริงอะไรจริงก็ต้องดูผลลัพธ์1ปีขึ้นไปเนาะอย่างเคส
ค่ะ
อ่า
วันนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะเชิญกลับมาอีกเนาะสัก 1 ปีอะไรเรามาเจอกันอีกรอบ
ได้ค่ะ
อ่า
นึงนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณเมย์แล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ Dreamclinic ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับ ขอบคุณครับ